โอเควันนี้เราจะมาทำอาหารนะครับไปโว้โอเคแล้วก็จะมาเอาของในตู้เย็น โอ้นี่ไง ไปโร อันแรกก็วางลงไป ขั้นที่สองเราก็จะมาเอาอุปกรณ์อื่นในกระต้า หลังจากนั้นเราก็เช็คสภาพดูข้างในใช้ได้บูดไหม ไม่บูดเราก็ใช้ได้ไปเราก็จะมาเอาใบมะกรูด
ต่อ
นะประมาณนี้
ใน
เดี๋ยวเอาอีกนิดนึงประมาณนี้ได้ไปทำกันเลย
ปะ
หลังจากวางอุปกรณ์นั้นเราก็จะทำกันเลยมั้งโอเคไปเลยกันช่วยไปกันเลยไม่ใช่ไปเลยกันจะไปเที่ยวไงน้ำมันลงไป ในกระทะ อ่ะ หลังจากนั้นไปเปิดแก๊ส เปิดวาล์ว พร้อมจุดไฟโอเคได้ทฤษฎีทำเลยโอเค เปิดไฟเบาๆ รอน้ำมันเดือด ประมาณนี้ได้แล้วใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมมา แบบนี้ พูดตั้งนานลืมเตรียมตะหลิวโอเคจะเตรียมตะหลิวเสร็จเราก็จะไปคนกันเลยไปลุยวิ จากนั้นก็เอาตะหลิว บี้บี้บี้มันให้เป็นแบนๆเดี๋ยวทำให้ดู ประมาณนี้ที่เหลือทำกันเอง หลังจากบูบูบี้บี้เสร็จแล้วก็ทำการไปคนเอาเนื้อลง หมดถาดเลยนะ ไม่ลงอ่ะต้องก็ขยิบเอาทุกคน โอ้โห น่ากิน เนี่ยไปชิ้นหนึ่งไม่เป็นไร โอเคก็ทำการไปเรื่อยๆ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณ เกือบหน้ามันคือจะเป็นแรง เป็นเบา เดี๋ยวให้ไปดูตรงนี้ สังเกตดูว่า ดูแรงนิดนึง ตรงนี้คือไฟอ่อนสุดลงมาเป็นแรงแรงปานกลางก็ต่ำสุดตรงนี้ยังไม่ต่ำสุดประมาณต่ำปานกลางโอเค พอเริ่มได้ที่ก็ใส่เครื่องปรุง ใช้ซ้อนเซเว่น ไม่โฟกัสละเออ ไม่ได้เอาไม่ได้จ่าย ใส่ลงไปประมาณ
โอ้เจ็บจ้ะ อย่าต้องพูด
ใส่เลย ใส่ลงไป มีอะไรจะบอก มีอะไรจะบอกนะ เราใส่น้ำปลาเสร็จแล้ว แต่เขาบอกว่า ใส่แค่นิดเดียวอย่าไปบอกใครนะ ไม่ได้ใส่เลยซ้ำเมื่อกี้ ทานหลังของโคตรเยอะโอเค โอเคไม่มีอะไรเมื่อกี้แค่ เป็นเสียงกระซิบจากใครไม่รู้ นะให้ดูนี้หนึ่งเราไม่ใส่น้ำมันเยอะเห็นตอนแรกใส่น้ำมันนิดเดียว แต่พอใส่อะไรลงไปเยอะมันก็น้ำมันดูเยอะโอเคมีอะไรให้ดูแค่นี้แหละ หลังจากนั้นก็ไปเตรียมจาน จากเวลาผ่านไปแค่ไม่กี่วินาที ตอนนี้ก็ลงซิงค์ งั้นก็เทใส่ อ๋อ น้ำมันเยอะชิบหายเลยเว้ย ก็ต้องแบ่งน้ำออก โอ้ยร้อนร้อน โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นก็กินกันถึงช่วงการรับประทาน ทำการยกข้าวมาจากตอนจากนั้น ต่อจากเมื่อกี้ มันตกใจ ว้าว โอเคเดี๋ยวจะเปิดไทม์แลปกินแบบเร็วๆแล้วกัน ก็จะมาอธิบายตอนท้าย
We are not alone. We're going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not alone.